โอเคครับ กลับมากับวิดีโอ Minecraft Tekkit สิบห้า ครับ ก็ ตอนนี้ เราได้รื้อตรงนี้ออกไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันไม่มีลาวาให้สูงตอนนี้เราก็สร้างเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เรียบร้อยครับ ก็ ทีนี้เราก็เรียงตรงนี้ใหม่ครับ ก็สวยงามขึ้นแล้วอันนี้ก็ เราก็ใช้ เราก็เอา bat box ออกไปอันหนึ่งครับ แล้วก็ต่อจาก เอ็ม เอฟ อี มาก็ใส่หม้อแปลงเอาเขาก็จะ มันก็จะใช้พลังงานได้ดีขึ้น มันก็จะ มันก็จะพลังงานลด ช้าลง แล้วนี้ก็ มันก็จะไม่มีเสียงปืดปืดปืดเหมือนคราวที่แล้วอีกครับ อันนี้ก็เป็นพลังงานสำรอง ก็ เราก็ย้ายสองเครื่องไปไว้ตรงนี้ครับ ปัญหาเยอะจริงๆ พลังงานมันใช้เยอะ แล้วก็เราก็เปลี่ยนไปเป็นระบบนี้ ก็มีสวิตช์ควบคุมเตาปฏิกรณ์สองที่ แล้วก็อิเล็กโทรไลเซอร์ย้ายมาอยู่นี่ครับ ข้าง เอ็ม เอฟ เอส ยู เลย ก็โอเคครับ นี่ก็ วันนี้เราก็จะมาอัปเกรดเครื่องมือเครื่องจักรของเราทุกอย่างให้กลายเป็น อ่า แบบ advance นะครับ นี่ก็จะเป็น อ่า เอ่อ ไม่ใช่เขาเรียกว่า อ่า เราจะลากมาดู ก็จะมี อ่า มี Rotary Macerator Singularity Compressor Centrifuge Extractor แล้วก็ อ่า Induction Furnace ครับนี้ แล้วก็วันนี้ถ้าเวลาพอเราอาจจะทำ อ่า Mass Fabricator ด้วยนะครับ ก็ จะได้มี ยู ยู Matter ใช้ แล้วก็ต้อง ดูก่อนนะ ทีนี้ก็ เริ่มแรกเราจะมาคราฟกันทีละอันก็ นี่ครับ เราจะดูสูตรคราฟเหมือนก็ Rotary Macerator เป็นแบบนี้ แล้วก็ Compressor เป็นอย่างนี้ Centrifuge Extractor เป็นอย่างนี้ แล้วก็ Induction Furnace เป็นอย่างนี้ครับ ก็ สูตรของที่ครับก็มีครบนะครับ ก็ บางอย่างก็อยู่ในหีบครับ Advanced Machine Block เราคราฟเรียบร้อยก็จะไม่เสียเวลาครับแล้วครับ แล้วก็ Electrolyte Water Cell ก็เรียบร้อยจะไม่เสียเวลามากเกินไป ทีนี้เราก็จะ ต้องเอาของเอาเครื่องจักรออกมาเขาจะใช้ wrench นะครับ เพื่อ จะได้ไม่ทำให้บล็อกมันตะแตกกลายเป็น Machine Block นะมันไม่ดี มัน เปลืองอุปกรณ์คราฟใหม่ แล้วก็ดึงออกมาแล้วครับ สี่อัน จากนั้นเราก็ต้องไปเอาพวก เหล็กพวกอะไรพวกนี้ มี copper แล้วก็มี อ่า iron ingot นะแล้วก็ ทีป โอ้โอ้ยังไม่หมด เราต้องใช้ เอ่อ obsidian Stack เป๊ะ ทีนี้ก็ เอา Advanced Machine วางไปข้างล่างเลย แล้วก็เริ่มจาก อ่า Electric Furnace ก่อนก็แบบนี้ จากนั้นก็ อ้าว มันกลายเป็น machine block อ๋อ ใช่ มันมีโอกาสเป็นไปได้อยู่ ที่มันจะเด้งกลายเป็น machine block จากนั้นก็คอมเพรสเซอร์ก็ เอาใส่เป็น obsidian ทีนี้ macerator แล้วก็ใส่ iron ingot ธรรมดา อ้าว ไม่ใช่เหรอ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ ต้องใช้เหล็กที่เผาแล้วด้วย สังเกตว่าพลังงานลดช้าครับ แล้วก็ถูกเติมเร็วมาก เพราะว่ามัน สามารถเก็บพลังงานไว้มากกว่า แล้วมันสามารถจ่ายพลังงานมาได้เยอะกว่า มันก็เลย มีประสิทธิภาพมากกว่าก็โอเค ก็ดี แล้วก็ได้มาแล้วครับวันนี้ ที่ปัญหาของเราคือ extractor กลายเป็น machine block ครับ ซึ่งก็มีโอกาสที่กลายเป็นอย่างนี้ได้ เราต้องมาคราฟ electric circuit แล้วก็พวกนั้นมาใหม่หมดเลย โคตรเซ็งเลยเอาจริงละ โอ้ ไม่พอ แล้วก็ จะ คราฟอันนี้ก่อน อันนี้ไม่เอาพอแล้ว ทีนี้ก็ต่ออันนี้เข้าไปเลย โอ้ ต้องใช้ redstone เพิ่งจัดของใหม่มันก็จะสับสนแล้ว ตอนนี้ในหีบนี่มีค่า อี เอ็ม ซี ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น เข้าไปแล้วครับ ก็เยอะ ถ้าอยากจะทำ Dark Matter ตอนนี้ก็ได้สามอันนะครับเนี่ย เยอะเลย ทีนี้ก็ต้องใช้ไม้ครับ โอ้ หกสิบอัน ใช้ยี่สิบอัน หนึ่ง โอ้ ไม่ใช่ ต้องมาวางไว้ในหีบของมันด้วย สอง สาม สี่ โอเค ได้ extractor มาแล้วครับนี้ก็ เอาวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้ เอ่อ electrolyte water cell ล้อมรอบ โอ้ มันเกินมาอันนึง ก็แล้วก็ได้มาแล้วครับ สี่อย่าง อ้าว ทีนี้ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งของมันก็คือว่ามันจะต้องจ่าย redstone ให้มันนะครับ มันก็จะ warm เครื่องให้ครับ แต่มันก็จะใช้พลังงานเยอะพอสมควร คือแต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหามากเพราะเราก็มีพลังงานตรงนี้อยู่แล้ว โอ้ย เกิดอะไรขึ้นอีกเนี่ย โอ้อันนี้ no idea ไม่รู้ครับอันนี้ เดี๋ยวพอดแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็สลับตำแหน่งครับ เอาอันนี้มาไว้ด้านขวาแทน จะไม่ไปชนอันนั้น ทีมันก็จะเริ่มเพิ่มอุณหภูมิอะไรก็ว่าไป ทีนี้มันก็จะพลังงานก็จะใช้เยอะมากหน่อย แล้วทีนี้มันก็เหมือนว่า เอ็ม เอฟ เอส ยู จะมันจะไม่ยอมจ่ายไฟมา ตอนนี้ไฟเริ่มไม่มีแล้ว งานน้อยมาก โอ้ แล้วมันเอาพลังงานมาจากไหนแล้วเนี่ย ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยเสถียรอะไรมันก็จะดีขึ้นอยู่ ทีนี้ต่อไปเราก็จะ อ่า ครับ เอ่อ Mass Fabricator มันรู้สึกพลังงานจะเริ่มไม่ค่อยจะพอ อันนี้ไม่รู้ทำไมมันไม่พอ Mass Fabricator มันก็คืออย่างเงี้ยครับ ซึ่งก็เพชรอีกแล้ว ต้องใช้ อ่า หนึ่ง สอง สาม ต้องใช้สี่ อ่า ใช้เหล็กเผาสี่อัน เราจะลองในนี้ จริงๆคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้ อ่า ไม่ได้ ใส่ redstone มันเวลาเราใช้มันก็จะเพิ่มอุณหภูมิของมันเอง อัตโนมัติแต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ แล้วแต่ โอ้ยมันดึง copper เราไปใช้หมดเลยนี้ได้มาเกินอีกแล้ว สามสี่ห้าหก ก็ ทำไปเลยช่างมัน ทีนี้ก็ ก็แบบเดิมก็วางอย่างนี้ ทีนี้ electronic circuit ที่ว่ายังใช้ไม่ได้เราต้อง อ่าใส่ lapis กับอะไรพวกนี้ลงไปด้วย ก็จะหมดแล้ว lapis โอ้ น้อยมาก โอ้ พลังงานมัน ไม่พอตอนนี้ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ยอมจ่ายนะ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาแก้นี้ก็ ขามนี่เสร็จก่อน ได้ Advanced Circuit มาแล้วครับทีนี้ก็จะเป็น Lapotron Crystal ก็ใช้เพชรอันหนึ่ง ก็เอา Energy Crystal ก่อนก็เอา Lapis ล้อมอย่างนี้แล้วก็เอา Hook Circuit ก็ได้มาแล้วเกือบหมดแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่ Advanced Machine Block Advanced Machine Block นี่ก็คือก็ใช้เหล็กอย่างน้อยก็สิบหกอันนะครับ สงสัยเราต้องเอา Transformer Upgrade มาติดแล้วครับแล้วก็ต่อ Medium Voltage ตรงเลยครับ พลังงานมันไม่พอครับแต่ว่าถ้าใช้เตาพลังงานมันก็จะ มันก็ พอโอเค แต่ว่ามันก็ไม่รู้ทำไมมันไม่ยอมจ่ายไฟอีกแล้ว เดี๋ยวขอแก้แป๊บนึง ทีนี้ก็ลองเปิดปิดเครื่องใหม่ดูมันก็ พลังงานมาเลยครับแต่ก็ ตอนนี้มันก็ชักจะไม่ค่อยจะ work อีกแล้วคือมัน มันก็เป็น lag ๆมันก็ช่างมันก็พอได้ ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไป craft Transformer Upgrade นี่ก็ craft อันนี้ให้เสร็จก่อน ไฟ iron ก็ ก็รู้ๆกันครับมัน craft ยังไงก็คือแล้วก็ เอามา craft Machine Block ก่อนแล้วก็ทีนี้ก็ Advanced Alloy อีกแล้ว แล้วก็ Carbon Plate Advanced Alloy คิดว่าน่าจะมีเหลืออยู่บ้าง เออนี่มีเหลืออยู่ แล้วก็ Carbon Plate เราใช้สี่อันนะสี่อันแล้วก็ สิบหก โอ้สี่อันแปดแปดสี่สามสิบสองอันก็ใช้ถ่านครึ่ง stack ถ่านนี้ก็เหลืออยู่ครึ่ง stack เท่านี้ แล้วก็ใส่ macerator ตามสไตล์ เอ่อจริงๆก็คิดว่าปล่อยให้มันเครื่องมาทำงานของมันเองน่าจะให้มันเร่งอุณหภูมิของมันเองน่าจะดีกว่าเอา redstone ให้มันไม่รู้ ดูแล้วมัน work กว่า ก็เดี๋ยวมันจะเริ่มความเร็วจะเริ่มเพิ่มขึ้นเอง ตอนแรกก็จะช้าครับมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้เริ่มเร็วขึ้นแล้ว ตอนนี้โคตรเร็วครับ ตอนนี้เริ่มเร็วขึ้นเยอะเลย เร็วกว่าตอนเราใส่หกอัน อัปเกรดหกอันเมื่อกี้ พอ speed เกิน สองพัน นี่จะเร็วมาก แต่ว่าจริงๆมันเร็วได้กว่านี้เยอะเลย อันนี้สังเกตว่าจะมี ช่องนี้ด้วยอีกหนึ่งช่อง ก็สมมุติว่าเรามาเสด็จเราใส่แร่ไป stack หนึ่งแล้วอีกเวลามันได้ออกมาสอง stack มันได้อยู่สองช่องไม่ต้องเปลี่ยน พอเลิกใช้มันก็จะเริ่มความเร็วตก อันนี้ไม่ต้องมีแล้วก็ได้จริงๆ พอได้อันนี้มาแล้วเราก็ ครับนี่ แล้วก็ได้รอคาร์บอนเบสมา ก็ใส่ในคอมเพรสเซอร์ เสียงเมื่อกี้นี่คือเสียงที่เตานั้นหยุดการทำงาน นี่ก็จะเร็วประมาณเราใส่อัปเกรดประมาณ สี่ห้า อัน อันนี้ก็เหมือนเราใส่อัปเกรดหกอันนะ คือมันเหมือน คือมันเหมือนเราใส่อัปเกรดเยอะขึ้นนะ มันก็จะเร็วขึ้นเรื่อยๆ แต่เวลาหยุดก็ลดพรวดเลยเหมือนกัน มันก็ได้อันนี้มาแล้ว นี่ก็วางเข้าไปแบบนี้ ก็จะได้ Mass Fabricator มา ถามว่าเครื่องนี้ใช้ทำอะไรครับ มันใช้สำหรับ มันเอาพลังงานเข้าแล้วมันเอาไปสร้าง อ่า ยู ยู Matter ครับ มันก็มีประโยชน์ ถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง ก็คือ ยู ยู Matter นี่มันก็ใช้สร้าง มันใช้คราฟของทั่วไปใน Minecraft ได้เกือบทุกอย่าง จะต้องแก้สายไฟตรงนี้เล็กน้อยจริงๆคือสายไฟเส้นนี้ก็รับพลังงานระดับ เอช วี ได้ก็คือออกมาจาก เอ็ม เอฟ เอส ยู แล้วเราก็ต่อตรงได้เหมือนกัน แล้วก็ต่อมาอย่างนี้เลย ตอนนี้คือเดี๋ยวเราก็จะวางหม้อแปลงเข้าไปเหมือนเดิม ตอนนี้เราต้องขยับไปอีกหนึ่งช่องโอ้ ไฟดูดเล็กน้อย เกี่ยวใน Tekkit ก็มีไฟดูดต้องระวังด้วย ทีนี้เราก็แก้สายตรงนี้แล้ว แล้วก็ ตรงนี้เราก็จะต่อออกมาตรง Mass Fabricator คือแน่นอนว่าเราไม่จะไม่ใช้ด้านบนกับด้านล่างเป็นสายไฟเข้า เราใช้ด้านข้าง เพราะว่าเวลาเรามีระบบอะไรมากขึ้นแล้ว เราก็จะใช้ด้านบนกับด้านข้าง ด้านล่างเป็นระบบขนของออกไป แล้วก็เพิ่มตัวเร่งเข้าไป มันก็เป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้มันก็จะมี progress ขึ้นมาครับ จากนั้นดูพลังงานใน โอ โอ ไฟดูดคือเวลาไฟผ่านเยอะๆแล้ว อ่า เอ่อ เขาเรียกว่าไง แล้วหุ้มสายไฟไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวรื้อสายไฟเอา เดี๋ยวหุ้มเพิ่ม ถ้าตอนเราตายมันก็จะขึ้นว่า you are electrocute นะครับ มันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะนี้ เดี๋ยวเราจะเอาตามที่ใช้จริง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อัน เขียนว่าสายใหญ่ขึ้น สังเกตว่าพลังงานนี่ไหลพรวดหมดเลย พรวดหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ รีเวอร์ ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวหยุดนะครับ ถ้ากด รีเวอร์ นี่คือจะเป็นตัวเปิดปิดนะครับ พลังงานก็จะหยุดใช้แล้วก็เปิด ตรงนี้ก็เติมอะไรอย่างนี้ ก็ในวิดีโอนี้เราก็จะทำเพียงเท่านี้ครับ ในวิดีโอหน้าเราจะมาทำระบบแสงสว่างในนี้ใหม่ครับ เราจะไม่ใช้ทอร์ชนะครับ แล้วก็ในสิ่งต่อไปที่เราทำก็คือเราจะทำระบบ Scrap Maker แล้วก็ ยู ยู Matter Generator ครับ ก็ในวิดีโอนี้แล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ